ไหนเปิดเปิดไลน์แรกมาดูเร็วๆไหนเปิดไหนไลน์อยู่ไหน
เร็ว เร็ว ไหนเร็ว
เร็วไหนเปิดหยิบโทรศัพท์
ไหน
ไม่มีหยิบโทรศัพท์มาดู
ไหน ไหนหนุ่มมาหน้าหนุ่มมาให้ดูหน่อยดิมาให้พี่ชายดูก่อนเร็ว
ไลน์ชื่อแรกอะไร
เร็ว
เปิดไปดู
ไม่มี
ว่าผ่านเร็ว
ไม่มี
เร็ว
พูดให้ชัดเจน
ไม่มีพี่
เร็ว อ่ะ
เอาหมอนมาก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วกันเอาแล้ว
มาให้ดูดิผ่านพี่ไหม
ไม่มี
ไง พาพี่มาเดินออกกำลังกาย
เดินย่อย
เดินย่อยนะคะ
อะไร
ชอนอ่ะคุณหมอ เธอ
อิ่มไง อิ่มแล้วเราก็ต้องเดิน
เดินย่อย ผักสลัดค่ะหนูกินอยู่คนเดียว
ไม่กินผัก
ขอบคุณจุฬาเฮิร์บนะครับ
ต่อไปข้างบ้านมาได้ผม
ใช้เทพไทยปากสะอาดมากๆครับ